เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการต่อใบประกอบวิชาชีพครูออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นให้เข้า Google Chrome แล้วก็พิมพ์คำนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเจอ KSP Self-Service นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าหากขี้เกียจพิมพ์นะนะครับ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปมันก็จะเด้งมา มาหน้านี้นะครับ แล้วก็ต้องมี username แล้วก็ password ก่อนนะครับ หากเราไม่มีเราก็ต้องสมัครนะครับ ซึ่ง username ก็คือเลขบัตรประชาชน แล้วก็รหัสผ่านคือรหัสที่เราตั้งเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สมัครสมาชิกใหม่ก่อนนะครับ คนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้ แล้วก็ยอมรับนะครับ ยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ตกลง จากนั้นก็กรอกเลขบัตรประชาชนเข้าไปนะครับคำนำหน้าชื่อชื่อสกุลอะไรพวกนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานก็กรอกเข้าไปนะครับ ตามเลขบัตรประชาชนนะครับ ตามบัตรประชาชน จากนั้นก็ที่สำคัญก็คือ รหัสผ่านนะครับหกหลักนะครับหกหลักขึ้นไปนะนะครับ ก็พิมพ์รหัสเข้าไปเป็นเบอร์โทรก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะครับสองช่องนี้ให้เหมือนกันแต่ต้องจำให้ได้นะครับ ส่วน username ก็คือตัวนี้ครับเลขบัตรประชาชน นี่คือ username นะครับ เพราะฉะนั้นกรอกเข้าไปนะครับนะ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ก็มีรหัสประจำบ้าน มีอาคาร มีอะไรก็กรอกเข้าไปนะครับ ส่วนที่มันจำเป็นก็คือจะเป็นส่วนที่มันเป็นขอบแดงๆนี่นะครับ ขอบแดงๆไว้นี่นะครับจำเป็นนะครับ นะ ก็ กรอกเข้าไปก็น่าจะจำเป็นเกือบทุกช่องนะครับ ยกเว้นหมู่ที่ถนนอะไรพวกนี้นะครับ ที่ไม่มีขอบแดงคือไม่กรอกก็ได้นะครับ เวลาเรากรอกนะครับกรอกข้อมูลทะเบียนบ้านด้านบนแล้วขี้เกียจกรอกข้างล่างนะครับ ก็สามารถ ติ๊กคัดลอกตัวนี้นะครับ ตรงนี้นี่มันก็จะแสดงข้างล่างให้เห็นหมดเลยนะครับ จากนั้นครับที่อยู่ที่ทำงานครับทำงานที่ไหนนะครับสฟมไหนก็เลือกเอาสฟปหรือสฟมนะครับ เลือกเอา เอ่ออย่างเช่น ผมนี่สฟมยี่สิบเก้า อุบลราชธานีนะครับ ติ๊กนะครับ ถ้าเราติ๊กแล้วมันก็จะขึ้นมานะสฟมยี่สิบเก้านะครับ ติ๊กไปแล้วนะครับ จากนั้นหน่วยงานครับทำงานที่ไหนนะครับ กด search ตรงนี้นะครับ กด search นะครับ ส่วนด้านข้างบนนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานผมไม่ขออธิบายถึงนะครับ เฉพาะตรงนี้ครับที่ทำงานนี่ เลือกสฟมที่เราอยู่หรือสฟปที่เราอยู่ จากนั้นก็ search หาตรงนี้ครับ แล้วก็นะครับ พิมพ์คำเข้าไปนะครับ สมมติผมพิมพ์ชื่อโรงเรียนเข้าไปครับ ค้นหาอะไรนะนะครับ ค้นหาจากอะไรนะครับ จากรหัสโรงเรียนไหมจากชื่อโรงเรียนจากที่อยู่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชื่อนะครับ ชื่อโรงเรียนนะครับ โรงเรียนอะไรก็พิมพ์ชื่อโรงเรียนเข้าไปนะครับ ค้นหา นี่ครับก็จะเจอนะครับ ติ๊กเอาตรงนี้นะข้างหน้านี่ นี่ครับแต่ละอันแต่ละอันนี่นะ ก็ติ๊กเอานะครับ เมื่อติ๊กเอาแล้วครับ ข้อมูลบ้านเลขที่ข้อมูลที่อยู่อะไรพวกนี้ก็จะขึ้นมาเองทั้งหมดเลยนะครับ อีเมลตรงนี้ก็สำคัญนะครับ เวลากู้รหัสผ่านนะครับ ตรงอีเมลตรงนี้นะ ตรงที่อยู่นะครับ อีเมลกรอกไว้ด้วยนะครับ เวลากู้รหัสผ่านก็จะกู้ได้ผ่านอีเมลนะครับ อ่านอกนั้นข้างล่างครับ มาดูมีอะไรบ้าง ยืนยันตัวตนบัตรประชาชนนะครับ ดูตัวอย่างซิว่าเขาถ่ายรูปยังไงบัตรประชาชนนะครับ ถ่ายรูปคู่กับบัตรนะครับ กดดูตัวอย่างตรงนี้ สมัครสมาชิกอาจจะกรอกข้อมูลเยอะนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเวลาเราไปต่อใบประกอบวิชาชีพที่อยู่ข้างใน เราแทบจะไม่ได้กรอกอะไรเยอะนะครับ นี่ครับให้ถ่ายแบบนี้ ก็คือให้ถือถือบัตรแล้วก็ถ่ายรูปกับคนครึ่งตัวนะครับ แล้วก็หันหน้าบัตรออกมาที่เห็นข้อมูลชัดเจนนะครับ นี่คือตัวอย่างแล้วก็ไปถ่ายรูปด้วยมือถือนะครับ ครึ่งตัวตามนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็มาแนบตรงนี้นะครับ ชุดไฟล์นี่นะก็แนบรูปบัตรเข้าไปนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ แนบรูปบัตร Open มันก็จะเป็นเป็นรูปที่เราถ่ายตามนี้ครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะนะครับ แต่ตัวนี้ผมสมมุติเอานะครับ อ่าก็เลือกไฟล์เสร็จแล้วก็เลเซอร์โค้ดหลังบัตรนะครับ มันจะอยู่ด้านหลังของบัตร มันจะมีโค้ดนะครับ หลายๆตัวตรงนั้นนะครับ ไม่ต้องกรอกขีดนะครับ ปกติแล้วโค้ดมันจะมีขีดนะครับ ขีดกลางขีดกลางเราต้องต้องกรอกนะครับ เรากรอกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็กรอกต่อกันเลยนะครับ นี่ เอ็ม อี หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็กรอกต่อกันไปขีดไม่เอานะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการสมัครนะครับ เป็นการสมัครสมาชิกเสร็จสิ้นนะ หลังจากที่เราทำการสมัครสมาชิกไปแล้วครับ โปรแกรมก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็ให้ล็อกอินด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่ตั้งไว้ในขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะครับ จากนั้นก็กดที่เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าจอประมาณนี้นะครับ มีชื่อของเรา มีข้อมูลที่เรากรอกไว้ตอนสมัครสมาชิกนะครับ มีครบหมดเลยนะครับ ซึ่งขอผมขออนุญาตปิดไว้นะครับ เป็นข้อมูลบุคคลนะนะครับ นี่เป็นหน้าแรกนะครับ ต่อไปเป็นการขอต่อใบอนุญาตนะครับ จะเข้าไปที่เมนูไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนนะครับ ไปที่นี่ครับ ใบอนุญาตนี่ครับ ตัวนี้นะนะครับ ใบอนุญาตแล้วก็ขอต่อนะครับ ขอต่ออายุใบอนุญาตครูไทยนะครับนะแล้วก็บันทึกข้อมูลคำขอนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็กรอกข้อมูลต่างๆนะครับ ตัวนี้คือเพิ่มข้อมูลใหม่กรณีที่เรายังไม่เคยยื่นขอเลยนะครับ แล้วก็มันเป็นเพิ่มข้อมูลใหม่ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนตรงรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายตัวนี้ก็ขอให้เปลี่ยนด้วยนะครับ รูปถ่ายภายในหกเดือนนะครับ ให้ท่านคลิกตรงนี้นะครับ นี่นะชุดนะครับ เลือกรูปถ่ายนะครับ ก็ไปหารูปถ่ายที่ถ่ายเป็นหนึ่งนิ้วนะครับ ตามที่โปรแกรมขอมาไหนล่ะ เอาไว้ไหนนะลืมแล้ว โอเคครับ รูปนี้นะ สมมตินะครับ ท่านไปถ่ายรูปมาแล้วก็เซฟลงไปเครื่องนะครับ Open นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้รูปมานะครับ จากนั้นครับ อันอื่นๆไม่ต้องกรอกอะไรเลย มันกรอกให้หมดแล้วนะครับ มาข้างล่างสุดเลยนะครับ ตรงแถบนี้นี่ นี่ครับ หน่วยงานสถานศึกษานะครับ ส่วนข้างบนมันกรอกให้เรียบร้อยแล้วตอนสมัครสมาชิกนะ หน่วยงานนะครับ เราเลือกหน่วยงานนะครับ ตรงนี้นะนะครับ สังกัดตรงไหนเราก็ติ๊กลงมาครับ เราอยู่กระทรวงไหนอยู่สพมไหนก็เลือกเอานะครับ ถ้าโรงเรียนสพปหรือสพมอย่างของผมตัวอย่างนี้ก็เป็นสพม ยี่สิบเก้านี่ครับอุบลราชธานีนะผมสมสมมติตัวอย่างนะ หน่วยงานครับมันพิมพ์ไม่ได้ต้องกดค้นหาตรงนี้ กดขึ้นมานะครับ ก็ค้นหาจากอะไรครับตรงค้นหาตัวนี้ติ๊กลงมาด้วยจาก ชื่อโรงเรียนหรือว่ารหัสโรงเรียนนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นชื่อนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งของชื่อโรงเรียนเราก็ได้นะครับ มัธยมนะครับ ค้นหานะครับนี่ มีไหม นะครับก็หาชื่อโรงเรียนของตัวเองนะครับ สมมุตินะครับตอนนี้ผมสมมุตินะค้นหานะครับนี่ถ้าสมมุติเราเป็นโรงเรียนนี้ก็ติ๊กเอานะครับติ๊กเอาตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับนะครับติ๊กชื่อโรงเรียนแล้วก็ตกลงนะครับก็เรียบร้อยนะครับสมมุตินะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับข้อมูลต่างๆมันจะขึ้นมาเองนะครับเห็นไหมนะครับเลขที่อะไรหมู่อะไร ตำบลอะไรเบอร์โทรอะไรก็ของโรงเรียนก็ขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ ต่อมาครับส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราได้ประกอบวิชาชีพครูไหมนะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นการ ประกอบวิชาชีพนะครับนะผมจะเลือกเป็นประกอบวิชาชีพนะครับตำแหน่งนะครับสมมุตินะ อัตราจ้างนะครับ ม หนึ่งถึงมหนึ่งถึงมหกนะครับเป็นตำแหน่งอันนี้นะครับ ประสบการณ์ประสบการณ์นะครับ กี่ปีนะครับ ในใส่ไปเลย ข้อมูลที่ผมกรอกตัวนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างนะผมไม่ได้บันทึกนะครับเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ต่อมาครับต่อมานะวุฒิของท่านครับมีเยอะมากนะครับ ให้เราเลือกให้ตรงกับวุฒิของเรานะครับอย่างเช่นถ้าเป็นของผมนี่ นะครับอาจจะเป็นว่ามีวุฒิทางการศึกษาเทียบเท่าวุฒิอื่นนะครับเราก็เลือกเอานะครับ มันเลือกอันไหนก็ได้นะที่ตรงกับวุฒิเรานะครับหรือ หรือนะครับอันตัวที่ตรงกับผมที่กำลังจะทำอยู่ตอนนี้ก็คือ ครับมีวุฒินะครับมีวุฒิตัวนี้นะครับนะครับเลือกข้อไหนก็ได้ที่ที่ตรงกับวุฒิเราที่เรา ที่เราทำมานะครับถ้าหากว่าถ้าหากว่าเราไม่ใช่วุฒิครูนะครับเราไปอบรมเอาเราก็เลือกตัวนี้ครับครบเก้ามาตรฐานตัวนี้นะเขาก็จะระบุนะครับให้ระบุชื่อวุฒินะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นด้านบนนะครับมีวุฒิอะไรถ้าเราติ๊กตัวไหนเนี่ยมันจะให้กรอกข้อมูลตัวนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นกรอกกรอกนะครับติ๊กแล้วก็กรอกข้อมูลนะนะครับสมมติตัวนี้นะตัวอย่างนี่ผมสมมติตัวนี้เลยเก้ามาตรฐานนะครับ วุฒิการศึกษาอะไรนะครับแล้วก็ค้นหาตรงนี้นะครับตัวนี้นะนะ ของท่านเลือกตัวไหนก็แล้วแต่นะครับค้นหาจากครับ ชื่อวุฒินะครับ สมมุติว่าศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับเราก็ค้นหา ศึกษาศาสตร์นะครับ มันก็จะมีให้เลือกครับ ศึกษาศาสตร์ดุษฎีนะครับ คือปริญญาเอกเนาะ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตปริญญาโทนะครับ ศึกษาศาสตร์บัณฑิตคือปริญญาตรีนะครับ อ่า ตอนนี้สมมติตัวอย่างเป็นปริญญาตรีเอ้ยปริญญาโทก็แล้วกัน ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ ติ๊กเอานะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราไปอบรมไหมนะครับ ก่อนที่จะได้ใบอนุญาตตัวก่อนนะครับ อบรมเทียบโอนนะ ผมเทียบโอนไปประมาณเจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ดมาตรฐานนะครับ ทดสอบไม่มีก็ศูนย์นะครับ แล้วก็ฝึกอบรมอีก สองนะครับ ก็เป็นการว่า เทียบโอนมาเจ็ดนะครับ ฝึกอบรมเอาอีกสองมาตรฐานก็เป็นเก้ามาตรฐานพอดีนะครับ เห็นไหมตรงกันนะครับ ถ้าหากท่านเป็นจบวุฒิครูมาตรงๆเลย ก็จะติ๊กอีกอย่างหนึ่งนะครับนะอาจจะเป็นมีวุฒิปริญญาทางการศึกษาหรือเทียบเท่าที่ครุสภารับรองนะครับ ก็ติ๊กเอานะครับ แต่ของผมเป็นตัวนี้นะตัวอย่างนะครับ นะไม่ใช่ข้อมูลของผมนะ เป็นเป็นคนอื่นนะครับ ต่อไปนะครับ หมดแล้วนะ ติ๊กแค่นี้ก็พอกรอกชื่อนะครับ แต่ถ้าติ๊กพวกนี้จะได้กรอกชื่อวุฒิกรอกชื่ออะไรสารพัดอย่างเลยนะครับ มันจะมีให้กรอกนะ ลองติ๊กดูนะครับ ถัดมาครับ ข้อที่สองนี่สำคัญมากเลยนะครับ ให้เลือกสามกิจกรรมนะครับ มีทั้งหมดสิบสองข้อ แต่ว่าเขาให้เลือกได้สามกิจกรรมขึ้นไปนะนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราเราเลือกเลยว่าตัวไหนที่มันตรงกับเรานะครับนะ ตัวไหนตรงกับเราเราก็เลือกเอานะครับ แต่อย่างน้อยต้องมีสามนะนะครับ ท่านเลือกตัวไหนท่านต้องมีหลักฐานนะครับ อย่างเช่นนี่ อย่างเช่นว่าท่านเลือกว่าได้เลื่อนวิทยาฐานะนี่ครับ ท่านก็ต้องมีหลักฐานการเลื่อนวิทยาฐานะ มีหนังสือนะครับ หนังสือการเลื่อนจากเขตจากอะไรนะนะครับ หรือว่าเป็นวิทยากรที่เป็นประโยชน์นะครับ ตัวนี้นี่อาจจะมีวุฒิบัตร หรืออาจจะมีเป็นคำสั่งของโรงเรียนก็ได้นะครับ หรือเขียนตำราหรือบทความนะครับ ท่านไปทำตัวนี้ครับ เลือกเอานะครับ แต่ตัวอย่างที่ผมจะทำให้ดูก็คือผมได้ทำตามนี้นะครับ เข้ารับการอบรมนะครับ นี่นะ ผมจะเลือกตัวนี้ด้วยนะครับ ผ่านการอบรมด้วยนะครับ เพราะผมอบรมบ่อยนะครับ นี่นะนะครับนะ แล้วก็ถัดมาคือ สร้างนวัตกรรมนะครับ อาจจะทำเว็บไซต์ อาจจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ อันที่เจ็ดนี่ผมจะติ๊กเอานะครับ เพราะว่าผมได้ทำเว็บไซต์ที่เป็นทางการศึกษาไว้อยู่นะครับนะ จากนั้นก็อันอะไรอีกล่ะ ทำวิจัยไม่ได้ทำ ฟังบรรยายอภิปรายนะครับ นี่ที่ผมแนะนำประมาณนี้ครับ สอง สาม เจ็ด นะครับ เป็นวิทยากรด้วยนะครับ ถ้าเราได้เชิญไปเป็นวิทยากรที่ไหนนะครับ ได้กิตติบัตรมานะครับ หรือมีหนังสือเชิญก็ เอาก็ได้ครับ แต่เขาว่าสามอย่างใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเราติ๊กข้อไหนเราต้องพิมพ์ข้อมูลข้อนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่ท่านจะติ๊กก่อนที่ท่านจะกรอกนะ ผมแนะนำให้ท่านเลื่อนลงมาดูก่อนนะนะครับ ถ้าท่านติ๊กข้อไหนแล้วให้ไปเตรียมเอกสารหลักฐานตัวนั้นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เตรียมเอกสารเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สมมติผมติ๊กข้อสองนะครับ วุฒิบัตร จากครุสภานะครับ เกียรติบัตรตัวนั้นผมต้องไปเตรียมเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ มีเกียรติบัตรไปเตรียมไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันต้องแนบไฟล์ด้วย หากท่านตอบไปหมดแล้วนะครับ ไปขั้นตอนสุดท้ายการแนบไฟล์ไม่มีไฟล์แนบเนี่ยมันจะเสียเวลานะนะครับ ผ่านการอบรมนะครับ ท่านไปหาเกียรติบัตรแล้วก็แปลงให้เป็น พี ดี เอฟ ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอันหนึ่งสมมตินะครับ สมมตินะ สมมติผมเลือกข้อห้านะ เป็นวิทยากรที่เป็นประโยชน์ ผมก็ติ๊กไปนะครับ เรื่องอะไรเห็นไหมครับ มันจะถามเลยนะครับ จะถามว่าเป็นวิทยากรเรื่องอะไร วันไหน ถึงวันที่เท่าไหร่ สถานที่ตรงไหน หน่วยงานอะไรจัด กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กะกะเอาก็ได้นะนะครับ กะเอานะ เราไม่รู้ชั่วโมงก็กะเอานะครับ ซึ่งดูได้จากเกียรติบัตรนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านติ๊กตัวไหนท่านต้องมีข้อมูลตัวนั้นนะครับ มีเกียรติบัตรด้วย ถ้าติ๊กข้อห้านี่ต้องมี เกียรติบัตรนะครับ ในข้อห้านะครับ หรือมีหนังสือเชิญนะครับ ถึงจะบันทึกได้นะครับ ต่อไปนะครับ อะไรอีก อะไรอีกล่ะ มี ผ่านการอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่นะครับ อันที่สามนะ ผมเลือกนะครับเขาให้เลือกสามอันนะ ท่านเลือกครบสามอันก็สบายใจได้เลยนะครับ ก็แนบนะครับ แนบตามนั้นเลย นะเอาเป็นว่า ผมจะกรอกแค่ข้อห้าให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนข้ออื่นเนี่ยผมขอใช้เวลากรอกแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันนานนะครับ ก็กรอกเหมือนกันหมดเลยนะครับ กรอกเข้าไปตามจริงนะครับ เป็นวิทยากรเรื่องอะไรนะครับ กรอกข้อมูลตัวนี้ไม่น่ายากนะครับ แต่สำคัญคือท่านติ๊กตัวไหนนะครับ ติ๊กข้อสอง ข้อสาม แล้วก็ข้อห้า แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับ ตัวอย่างนี้คือสอง สาม ห้า เจ็ด ผมติ๊กสี่อัน ผมต้องแนบหลักฐานสี่อันนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เอาแค่สามก็น่าจะพอนะครับ เขาบอกว่าให้สามนะ แต่ผมจะเวอร์ไปหน่อยก็ใส่เป็นสี่กิจกรรมไปเลยนะครับ เมื่อติ๊กเสร็จแล้วครับ ลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาข้างล่างนะนะครับ ตรงคำรับรองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็รับรองเลยนะครับ จริงๆไม่น่าจะมีเลยนะครับ ให้ติ๊กเอง รับรองคุณสมบัตินะครับ แล้วก็ คนที่รับรองนะครับ ใส่ลงไปนายนะสมมุตินะครับ เป็นชื่อผอ.โรงเรียนเรานะครับ นี่ครับ ผู้รับรองก็คือผอ.โรงเรียนเรานะครับ เป็นรับรองคุณสมบัติก็ได้นี่ครับ พิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วก็ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ เสร็จแล้วครับ อันสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะบันทึกได้นะครับ นี่เห็นไหม บัตรประชาชนนะครับ ที่จะแนบท่านต้องไปเตรียมเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ผมลืมแนะนำว่าก่อนที่จะกรอกนะครับ ก่อนที่จะกรอกข้อมูลพวกนี้เนี่ยให้ท่านไปเตรียมนะครับ เตรียมเกียรติเกียรติบัตรไว้ แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้นะครับ เตรียมรูปถ่ายไว้ด้วยหนึ่งนิ้วนะครับ หน้าตรงนะครับ นะ นะครับ ต่อไปนะครับ ก็บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เท่านั้นนะครับ คนที่เขียนโปรแกรมก็ขี้เหนียวนะครับ ให้สองเมกะไบต์นะครับ ไม่เกินสองเมกนะครับ บัตรประชาชนมันไม่เกินอยู่แล้วสองเมกนะครับ แต่อันอื่นสินะครับ มันเกินนะครับบัตรประชาชนแนบไฟล์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะนะครับ แนบไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็ไปหานะครับ หาบัตรประชาชนอยู่ตรง นี่ครับ ลากไฟล์มาวางที่ตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่ลากก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นหน้าต่างให้เลือกนะครับ ซึ่งผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ บัตรประชาชนนะครับ ไหนล่ะ หลักฐานวุฒินะครับ ท่านต้องเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ Open นะครับ โอเคนะครับ ศูนย์จุดสี่ เมกนะครับ นิดเดียวนะ ไฟล์นี้เรียบร้อยครับ ก็บันทึกนะครับ บันทึกนะนะครับ โอเค แนบไฟล์นะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปรูปถ่ายครับ ขนาดหนึ่งนิ้ว ตัวนี้อนุญาตให้เป็น JPEG ได้นะครับ นะ นะครับ ไม่ต้องเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ก็เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิม คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้ครับ นี่ ลากมาวางก็ได้นะครับ แต่ผมถนัดคลิกเอานะครับ ก็รูปอยู่ตรงไหนท่านก็ไปหาเอานะครับ นี่รูปนี้นะครับ ผมก็ Open นะครับ ซึ่งอยู่กับขึ้นอยู่กับท่านว่าท่านเตรียมข้อมูลไว้หรือยังนะครับ นะ อ่า ตัวนี้นะครับ โอเค บันทึกนะครับ เสร็จสิ้นครับ รูปถ่ายนะครับ หนึ่งนิ้วเนาะนะครับ หลักฐานกิจกรรมที่ตั้งแต่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ข้อ สองจุดหนึ่ง ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า ถึงข้อ สิบสองเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแนบทุกอันนะครับ แนบเฉพาะข้อที่ท่านติ๊กไว้ อย่างเช่นของผมนี่ ไหนล่ะ อ่า สองนี่ครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ผมเลือกข้อสองใช่ไหมครับ ผมเลือกข้อสอง คือการเข้าอบรมและได้รับวุฒิบัตรแสดงความชำนาญจากครุสภานะ ผมสมมติ ผมเลือกข้อสองไว้ แสดงว่าผมก็ต้องมาแนบ นะครับ สองจุดหนึ่ง ข้อสอง นะครับ ผมต้องแนบไฟล์ในตรงนี้นะครับ ส่วนข้อหนึ่งไม่ต้องทำเพราะผมไม่ได้เลือกนะครับ ผมเลือกอะไรอีก ดูนะ ผมเลือกข้อสามด้วยครับ ผ่านการอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องนะครับ นะ ข้อสาม ผมก็จะต้องมาแนบ สองจุดหนึ่ง ข้อสามด้วยนะครับ นะ ตามที่ผมเลือกไว้นะครับ แล้วก็ผมเลือกข้อไหนอีก ข้อห้านะครับ ใช่ไหม อ่า ไหนล่ะ โอ้ ข้อสามแล้วข้อห้าถูกต้องครับ ข้อห้า แล้วก็ข้อเจ็ดเนาะ ข้อห้า แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับ ผมเลือกไว้ ผมก็มาแนบตรงนี้ครับ สองจุดหนึ่ง ข้อห้า แล้วก็ข้อเจ็ดครับ ควร ส่วนข้ออื่นๆไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ให้เลือกเฉพาะข้อที่เราติ๊กถูกแล้วก็พิมพ์ข้อมูลไว้นะครับ ตรง ตรงนี้ ไหนล่ะ อู้ไปเลยแล้ว นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราไปอบรมมานะครับ เขาบังคับแค่สามอันนะครับ แต่ผมใส่สี่อันให้ดูเฉยๆนะครับ วิธีแนบไฟล์ก็เหมือนกันครับ สองจุดหนึ่ง ข้อสอง ครับ เอาให้ตรง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ตรงนี้ครับ ไปเตรียมไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะมากรอก จะดีมากๆเลยนะครับ เอกสารหลักฐานนะครับ ข้อสองคืออะไรนะ เมื่อกี้ เกียรติบัตรเนาะ โอเค เลือกไว้นะครับ เกียรติบัตร ท่านพิมพ์ชื่อไว้ด้วยว่ามันชื่ออะไรนะครับ อย่างเช่นของผมนี่ ผมจะเป็นสองห้าเจ็ดสิบนะครับ ผมก็เลือกข้อสอง พิมพ์เลขสองไว้ พิมพ์เลขห้าไว้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าชื่อไฟล์อะไร สอง Open โอเค เรียบร้อยครับ ก็บันทึกนะครับ ผมแนบไปใกล้ครบแล้ว ข้อสิบไปแล้วนะครับ ข้อห้าไปแล้ว ข้อสองไปแล้ว ข้อสามคือ ข้อสามผมก็ติ๊กไว้แต่ผมยังไม่แนบนะครับ ข้อสามคืออะไร ข้อสาม อ่า ข้อสาม ผ่านการอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู อันนี้นะครับ เกียรติบัตรตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ เกียรติบัตรนะครับ ผ่านการอบรมนะครับ ซึ่งผมได้พิมพ์ไว้แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นไฟล์เป็นไฟล์รูปภาพนี่ มันเป็นรูปภาพ พี เอ็น จี นะครับ ผมต้องแปลงไฟล์นี้ไปเป็น .พี ดี เอฟ ก่อน มันถึงจะสามารถแนบไปได้นะครับ โปรแกรมมันกาก มันให้แนบแค่ พี ดี เอฟ นะครับนะ วิธีการแปลงไฟล์ พี เอ็น จี ไปเป็น พี ดี เอฟ พิมพ์ตามนี้ พิมพ์คำว่า พี เอ็น จี หรือว่า เจ พี จี to พี ดี เอฟ แล้วแต่รูปภาพของท่านนะครับ พี เอ็น จี to พี ดี เอฟ หรือว่า เจ พี จี to พี ดี เอฟ ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้เลย ติ๊กเข้าไปนะครับนะ ก็ใช้งานไม่ต่างกันนะครับ อัปโหลดไฟล์นะครับ อัปโหลดตรงนี้ แล้วก็เลือกไปหานี่ครับ รูปภาพเป็น พี เอ็น จี Open นะครับ เรียบร้อยนะ โอเค เอาเดี๋ยวเสร็จแล้วบ่เสร็จแล้ว ดาวน์โหลด โอเคนะครับ เห็นไหมครับ เกียรติบัตรอบรม .พี ดี เอฟ นะครับ เปิดขึ้นมาสิ เห็นไหมครับ เป็น พี ดี เอฟ ให้เลยนะครับ มันอยู่ในดาวน์โหลดนะ กลับมาหน้านี้ครับ ข้อสามนะครับ ผมมาแนบไฟล์ได้แล้ว ข้อสามนะครับ ผมก็จะแนบไฟล์ไป มันก็จะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ เวลาเราแปลงมาปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่ที่ดาวน์โหลด นี่ครับสามตัวนี้ พี ดี เอฟ เรียบร้อยนะครับ Open นี่ครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับแนบไฟล์ตัวนี้ท่านก็ไปศึกษาเอานะ แต่ละครั้งนะครับผมแนบเกินนะครับ สวยแล้วช่างมันนะครับ นี่ผมจะแนบใส่ข้อสามนะเป็นดันเป็นโดนข้อหนึ่งนะ เอาใหม่ เอาใหม่ไหนๆก็มันแนบไปแล้วก็ช่างมันนะครับ ใครที่เปิดดูก็ดูเอาเอง โอเค บันทึกนะครับ ได้หรือยังข้อสองกับข้อสามไปเรียบร้อยครับ ส่วนข้อหนึ่งมันมือลั่นครับ มือลั่นไปเองนะครับ มาก็ช่วยไม่ได้นั้นไปแล้วนะครับ ปุ่มแก้ไขก็ไม่มี ผมเข้าไปแก้ไขมันไม่มีให้ลบไง ไหนล่ะ นี่มันไม่มีให้ลบเลย ลบตรงไหน อ่า เริ่มใหม่ก็ไม่มา เริ่มใหม่กับเราไม่ได้นะครับ โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันก็ลั่นไปแล้วนะครับ ปล่อยมันไปนะ เป็นความผิดของผมที่มือลั่นไปเอง โอเคครับ เรียบร้อยครับ ผมได้แนบไฟล์ไปแล้วนะครับ เป็นบัตรประชาชน เป็นรูปถ่ายหนึ่งนิ้ว เป็นกิจกรรมที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ที่ตามที่ผมได้ได้ตั้งไว้ที่ติ๊กไว้นะครับ ติ๊กข้อไหนไว้ก็หาหลักฐานมา แต่บังคับว่าต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จะแปลงอะไรเป็น พี ดี เอฟ ก็ให้พิมพ์ตามนี้เลย เจ พี จี นี่ครับ ถ้าแปลงรูปภาพ JPEG เป็น พี ดี เอฟ นะครับ ก็จะมีรูปมีเว็บขึ้นมาให้นะครับ หรือ พี เอ็น จี to พี ดี เอฟ ก็ได้ครับ พี เอ็น จี ถ้าภาพเป็น พี เอ็น จี ก็พิมพ์เข้า พี เอ็น จี to พี ดี เอฟ นะครับ ก็จะเข้าไปก็ใช้ง่ายๆนะครับ ก็แค่อัปโหลดไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ มันมีมันไม่น่าจะเกินยากเกินไปนะครับ ไปลองทำดูก็แล้วกันนะ ยังไม่เสร็จนะครับ เอกสารอื่นๆครับนี่เอกสารอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกวุฒินะครับ เอกสารวุฒิการศึกษา เอกสารเกียรติบัตรอื่นๆ ที่ท่านต้องการให้ ให้มอบให้ครุสภาไปตรวจสอบ อย่างเช่น ท่านมีเอกสารตัวเก่าก็คือการอบรมเก้ามาตรฐานอย่างนี้นะครับ เป็นเอกสารรับรองการอบรม หรือเอกสารการเทียบโอนอะไรต่างๆนะครับ แม้กระทั่ง เอกสารเปลี่ยนชื่อนามสกุลกรณีที่ท่านแต่งงานแล้ว ชื่อสกุลไม่ตรงเดิมนะครับ ก็แนบเอกสารอื่นๆ ซึ่งเขาให้แนบแค่หนึ่ง หนึ่งไฟล์เท่านั้น และก็ขนาดไม่เกินสองเมกะไบต์นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการแนบนะครับ ตอนนี้ผมมีเอกสารอยู่คือตามนี้นะนะครับ เอกสารหลักฐานดูนะนะครับ ผมก็จะมีหนึ่งมีวุฒินะครับ มีวุฒิบัตรนะครับ แล้วก็มี มีเอกสารการอบรมนะครับ เทียบโอนที่เป็นมาตรฐานเจ็ดมาตรฐานนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเอกสารการเปลี่ยนชื่อนะครับ มีสามอันตัวนี้นะครับ มีสามไฟล์นะครับ มันเป็น พี ดี เอฟ ทั้งหมด ผมต้องรวมไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ รวมมันเข้ากันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้เป็นบัตรประชาชนที่ผมเตรียมไว้นะครับ นะ นะครับ วุฒิบัตรก็เป็นประมาณนี้ นี่เป็นวุฒินะครับ ง่ายๆ เป็นวุฒิเลย ตัวนี้เป็น เป็นเอกสารรับรองจากครุสภาที่รับรองการอบรมนะครับ นะแล้วก็เอกสารเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะรวมสามอันนี้เข้ากันก็พิมพ์แบบนี้ครับ รวม รวมไฟล์ พี ดี เอฟ ครับ แบบนี้เลย รวมไฟล์ พี ดี เอฟ ก็เจอเข้าไป ไอ เวิร์บ พี ดี เอฟ ดอท คอม กดเข้าไป เลือกไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ จากนั้นก็ไปยังหน้า พี ดี เอฟ ของท่านที่มันมีอยู่ในเครื่องที่ต้องการรวมเข้ากันนะครับ ไหนล่ะ ต่อใบประกอบนะครับ นี่อย่างที่ผมแสดงให้ดูก็คือ หนึ่ง วุฒิบัตร สอง มาตรฐาน สาม นะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ ท่านก็ทำการคลิกอันที่หนึ่ง แล้วก็ control นะครับ คลิกอันที่สาม คลิกอันที่สี่นะครับ หนึ่ง สาม สี่ นะครับ ทางที่ดีคือผมแนะนำให้ให้ตั้งชื่อเป็นหมายเลขนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มันจะได้เรียงลำดับนะครับ ถ้าหากไม่เรียงมันจะสลับตามลำดับที่ท่านเลือกไฟล์นะนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้พิมพ์ชื่อไฟล์นำหน้านะครับ สอง สาม สี่ อย่างเช่นนี้ครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ Open นะครับ เสร็จแล้วก็รวมนะครับ นี่เห็นไหม มันจะเรียงตามชื่อไฟล์นะครับ สอง สาม สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งชื่อไฟล์ให้ดี กดรวมนะครับ รวมเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ ดาวน์โหลดมา มันจะเป็น I love พี ดี เอฟ นะครับ merge นะครับ merge นะครับ ซึ่งจะอยู่ใน ในนี่ครับ ใน ดี พี ซี แล้วก็อยู่ในดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ I love พี ดี เอฟ merge เห็นไหม ขนาดเท่าไหร่คลิกขวาแล้วก็ property ดูนะครับ โอ้ ห้าจุดสองเก้า เมกนะครับ แต่โปรแกรมบอกว่ายังไง โปรแกรมบอกว่าให้ไม่เกินสองนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นต่อไปท่านต้องไปย่อครับ ลดขนาด ลดขนาด พี ดี เอฟ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีนะครับ i love p d f dot com เว็บเดิมนะครับ กดเข้าไป เลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ก็อยู่ตรงไหนที่เราโหลดมาเมื่อกี้ ดาวน์โหลด แล้วก็ I love พี ดี เอฟ merge นะครับ ก็ Open นะครับ จากนั้นก็มีบีบอัดอยู่สามอัน คือบีบอัดสูงสุดนะครับ ตัวนี้จะอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ตามมาตรฐานก็คือประมาณแบบนี้ครับ ที่แนะนำก็คือพออ่านได้แต่ขนาดลดลงนะครับ ผมก็บีบอัดนะครับ ลดลง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค มา มันจะดาวน์โหลดมาเลย merge นะครับ merge แล้วก็ compress ด้วย มาดูที่ที่ พี ซี ของเรา แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนี่ครับ I love พี ดี เอฟ merge compress นี่ครับ คืออัน อันที่เป็นวุฒิการศึกษาที่เรา เราแนบนั่นแหละนะครับ ที่เรารวมกันนั่นแหละ นี่ มันก็จะรวมให้เราทั้งหมดนะครับ เข้ากัน แต่ว่ามาดูขนาดนะ ที่หลังจากที่เราลดขนาดแล้วเป็นยังไง คลิกขวา property นะครับ เหลือหนึ่งเมกนะครับ จากห้าเมกเหลือหนึ่งเมก แล้วก็ใช้ไฟล์นี้เลยนะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่สักนิดนึง วุฒิ วุฒิเป็นวัดแล้ว ก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ที่ท่านจำได้เนาะ ผม อย่างเช่นผมวุฒินะครับ พิมพ์วุฒิเข้าไปนะครับ หลังจากเรารวมไฟล์แล้วนะครับ ก็กลับมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอกสารอื่นๆนะครับ ก็คือเอกสารวุฒิบัตร เอกสารการอบรมอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านอยากให้ไอ้พุทธครุสภาดูนะครับ อย่างเช่นอีกอันนึงก็คือพวกเอกสารเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับ เราก็มาแนบไฟล์ได้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เลือกไฟล์นะครับ นี่ครับวุฒินะครับ Open นะครับ หนึ่งจุดสอง เมก โอเค ผ่าน บันทึก น่าจะครบแล้วนะครับ ครบแล้วนะ แล้วก็บันทึกและส่งตรวจสอบครับ กดไปเลย ยืนยันไหมนะครับ ก็ตกลงยืนยันนะครับ ก็กำลังบันทึกข้อมูล โอเค บันทึกสำเร็จนะครับ เลขที่ตัวนี้นะครับ บัตรประชาชนที่ผมขอปิดไว้ก็แล้วกันนะครับ พิมพ์นะครับ อย่าลืมนะ พิมพ์ใบแจ้งชำระค่าธรรมเนียมนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดด้วยนะครับ มันจะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มันจะพิมพ์ขึ้นมา มันจะให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มา คือไฟล์นี้ แล้วก็ท่านปริ้นไปจ่ายเงินที่เซเว่นนะครับ ก็เสร็จสิ้นครับ ปิดหน้าต่างได้นะครับ ก็จะขึ้นว่าบันทึกข้อมูลคำขออนุญาตครูรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะ เป็นสีแดงน่าตกใจมากเลย แทนที่จะเอาเป็นสีเหลืองสีอะไรจะเป็นให้หน้า ให้ไม่น่ากลัวแบบนี้ครับ เป็นสีแดงนึกว่าเราทำอะไรผิดเนาะ ตกลงนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เวลาตรวจสอบตรวจสอบตรงไหน ตรงตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ตรวจสอบสถานะตรงนี้นะครับ ตรวจสอบสถานะนะ นี่ครับ ก็จะมีรายการที่เราขอไปนะครับ